อ้าวมาแล้ว
ยอดกลับหันหน้ากลับนิดหน่อยจะถ่าย ถ่ายผมหมดป่ะ ลงมาข้างหลังด้วยครับ ลงมาข้างหลังด้วยครับ สบายจริง สบายจริงสบายจริง สบายจริงครับ มีต้องอย่างชิวอะไรเงี้ย
โอ้มีคนข้ามมาด้วย
นี่อย่างชิวเลยนี่อย่างชิวเลย อ้อยอ้อยมองข้างหลังอย่างชิวเลย อย่างชิวเลย
ชิวมากนะคะตอนนี้พี่น้องรถอ่ะ
เออ
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ
เราจะตัดกลับให้ดูแบบว่าก่อนหน้านี้นะคะ
โอเคถึงแล้ว
สิ้นสุดนะครับ
อ๋อนี่ ขอน้ำหน่อย
ถึงแล้วนะครับถึงแล้วนะครับ
ไม่ไม่ไม่ เราแค่ไปเข้าข้างหน้าเฉยๆ เราลืมปล่อยฉี่ว่ะแม่งเลย
กำลังหามุมจอดนะครับกำลังหามุมจอดอยู่
โซ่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 
กำลังหามุมจอดอยู่นะครับเพราะกระแสน้ำมันเชี่ยว
ก็ลงไปนู่นเลยนะ
โอ้ถ้าหลุดนี่ลงไปนู่นยาวเลยอะน้ำแรงมากเลย ข้างหน้าเนี่ย
หามุมจอดอยู่ครับ โหเก่งมากครับเทียบพอดีเลยครับ
เป๊ะเนี่ย รอดแล้ว เป๊ะเป๊ะ
มีเชือกไหม
เก่งมากเก่งมาก
เป๊ะเลย
ขึ้นได้อย่างปลอดภัยทุกคนนะครับ
คนออกไปก่อน
คนขึ้นมาคนขึ้นมา
ขึ้นมา
กระแสน้ำเชี่ยวนะครับค่อนข้างคัดเรือเข้าเทียบยากนะครับ จะต้องอาศัยความชำนาญนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูลำนี้ ดูลำนี้จะไปไงอ๋อเขามีคนเหนียวอยู่ มีคนเหนียวอยู่
พี่เต้พี่เต้
อ่าสำเร็จนะครับค่อนข้างจะปลอดภัยทุกคนนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ